สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราโครงการ กระปุกออมสินแยกเหรียญอัตโนมัติ เราจะมานำเสนอเครื่อง หยอดเหรียญอัตโนมัติกันนะครับ คือเจ้ากล่องนี้นะครับทำมาจากอะคริลิกทั้งอันเลยครับ เรามาดูข้างในกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงวงจรเก็บข้อมูลต่างๆนะครับ ส่วนตัวนี้ จะเป็นตัวจับเซ็นเซอร์เวลาเหรียญมันผ่านลงไปนะครับ นี่ครับ สวิตช์เปิด
นี่ครับ นี่คือจอแสดงผลนะครับ และนี่ก็มีปุ่มรีเซ็ตครับ
เรามาดูการทำงานของเจ้าเครื่องนี้กันนะครับ
นี่ครับ การทำงานของเจ้าเครื่องนี้นะครับ จะมีเหรียญที่ใช้หยอดนะครับ จะมีเหรียญบาท เหรียญ2บาท เหรียญ5บาท แล้วก็เหรียญ10บาทครับ เหรียญบาทนะครับ เหรียญ2บาทครับ เหรียญ5บาทครับ และเหรียญสุดท้ายนะครับ เหรียญ10บาท นี่นะครับ เหรียญที่เราหยอดไปนะครับ จะมาแสดงผลที่หน้าจอแสดงผลนะครับ หน้าจอแสดงผลจะมีบอก อันแรกนะครับ คือเหรียญที่เราหยอดไปนะครับ ทั้งหมด แล้วก็อันนี้คือเหรียญบาทกับเหรียญ2บาทนะครับ แล้วก็จำนวนเหรียญครับ เหรียญ5บาท แล้วก็จำนวนเหรียญครับ แล้วก็เหรียญ10บาท แล้วก็จำนวนของเหรียญที่เราหยอดไปครับ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ